สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิปซีชี้ดวงนะคะ ชาวพฤษภนะคะเป็นผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะคะ จนถึง สิบสี่ มิถุนายนนะคะ ชาวพฤษภเดี๋ยวเรามาดูนะคะ คลิปนี้จะเป็นช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคมนะคะ มาดูไปพร้อมๆกันเลยว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้าง แล้วก็ไพ่อยากเตือนหรือว่าแนะนำอะไรชาวพฤษภเป็นพิเศษนะคะ ขอพลังแห่งไพ่และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนจับไพ่ชาวพฤษภสิบใบค่ะ ไพ่ก็ ลื่นไหล สี่ ห้า สิบใบครบแล้วนะคะ อืม อืม ไพ่สวยค่ะชาวพฤษภ ชาวพฤษภนะคะ สองอาทิตย์นี้นะ พฤษภจะ เอ่อ มีเรื่องงานเนี่ยค่อนข้างจะ ขึ้นมาชัดเจนนะคะ จะมุ่งมั่นอยู่กับเรื่องงานกับเรื่องเงินเป็นหลักนะคะ พฤษภจะไม่ค่อยทำอะไรเยอะนะ ทำงานกับทำเงินนะคะ ก็ถือว่าดีนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับ เอ่อ โอกาสใหม่ๆ คำแนะนำใหม่ๆนะคะ หรือว่าโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องใหม่ๆ มีโปรเจกต์ใหม่เข้ามาหรือมีอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ จะมีโอกาสได้รับตรงนี้นะ ก็ซึ่ง เอ่อ ถามว่า โอกาสตรงเนี้ย มัน มันดีไหมก็ถือว่าดีนะคะ บางคนมีโอกาสได้ ไป ติดต่อกับต่างชาติต่างภาษานะคะ หรือว่าเดินทางไปต่างประเทศด้วยซ้ำนะ มีโอกาสตรงนั้นนะคะ ชีวิตเดิมๆหรือเรื่องแย่ๆนะคะ มันก็อาจจะต้องจบลงนะ หรือแบบบางคนต้องอาจจะต้องเลือกนะว่าระหว่างความรักกับงานนะคะ เหมือนกับ เรื่องของการเดินทางนะคะ สมมติว่าคุณอาจจะต้องเดินทางไปศึกษาดูงานต่างประเทศ สองอาทิตย์ แต่แฟนคุณบอกว่าไม่ให้ไป เนี่ยคุณอาจจะต้องเลือกระหว่าง งานกับแฟน จะต้องเลือกสักอย่างหนึ่ง อาจจะต้องยอมทะเลาะกับแฟนแล้วก็ไปทำงานอย่างเงี้ยนะคะ เป็นลักษณะนั้นก็ได้เนาะ หรือว่า อาจจะต้องแบบ เหมือนกับเพิ่งเจอคนถูกใจ แล้วคุณอาจจะต้องไปเรียนหรือไปทำงานที่เมืองนอกสองปีอย่างเงี้ย แล้วจะไม่ได้เจอคนที่คุณถูกใจคนนี้อีกแล้ว ก็เป็นได้นะคะ เป็นลักษณะนั้นก็ได้ คือคุณถ้าอยู่เมืองไทยคุณอาจจะได้ตามต่อว่าเขาอยู่ที่ไหนเบอร์อะไรบ้านอยู่ไหนอะไรเงี้ยนะคะ แต่จริงๆอยู่เมืองนอกมันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะ ถ้าคุณจะแบบขอ ไอ จี เข้าไว้แล้วคุณก็ไป กดไปคุย FaceTime คุยกันมันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ ใกล้ชิดเหมือนกับอยู่เมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะเป็นลักษณะนั้นอาจจะต้องมีการเลือกระหว่าง แฟนเรื่องความรักดีกว่านะเอาเรื่องความรักกับเรื่องของงานนะคะอาจจะต้อง พักเรื่องความรักไว้ก่อนแล้วก็เอาเรื่องงานเป็นหลักอะไรเงี้ยค่ะ แต่โดยรวมๆแล้วนะคะคือถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะถ้าเกิดคุณไม่ได้มีโอกาสหรือไม่ไม่ได้มี ใครเข้ามา ชี้ช่องให้คุณต้องไปทำงานต่างประเทศหรือไป ไป ไปติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติเนี่ยนะคะก็ถือว่าเกณฑ์ของคุณก็ไม่ได้แย่นะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างมั่นคงนะมีโอกาสที่จะได้ทำงานหรือคือคุณจะต้องมีโอกาสแน่ๆเข้ามานะคะหนึ่งโอกาสซึ่งโอกาสอันเนี้ยมันจะทำให้คุณอะมั่นคงขึ้นในชีวิตแล้วก็แต่ถามว่างานยากไหมก็ไม่ใช่งานง่ายงานนี้ก็ลำบากอยู่นะคะต้องใช้ความสามารถสูงแต่คุณทำได้นะคะมีความสามารถสูงต้องคิดต้องวิเคราะห์ต้องแยกแยะมีประสบการณ์อะไรเงี้ยนะคะคุณทำได้อยู่แล้วโอกาสมันมาถึงเนี่ยคุณสามารถไขว่คว้าได้นะคะแล้วก็ ถ้าจะไปทำอ่ะคุณก็สำเร็จนะคะแต่แต่ว่าเงินมันอาจจะไม่ได้เยอะมากมายอย่างที่คุณคาดหวังนะอาจจะเป็นเงินที่ เอ่ออยู่ได้ในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้เยอะจนถึงขั้นที่บอกโอ้โหเงินแบบมหาศาลเลยชีวิตฉันแบบ กลายเป็นมหาเศรษฐีขึ้นมาทันทีพอไปทำทีนี้แล้วแบบจากเงินฉันเคยได้ สามหมื่น ฉันขึ้นมาเป็นแสนสามเนี้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะคะไม่ใช่คืออาจจะได้ประมาณ สามหมื่น ก็ขึ้นมาเป็นสัก สี่หมื่น อะไรอย่างนี้ก็นิดหน่อยนะคะขยับขึ้นมานิดหน่อยไม่ได้ไม่ได้โอ้โหเป็นเงินก้อนใหญ่เลยมากนะคะแต่ถือว่าดีมีโอกาสเข้ามาก็ถือว่าดีแล้วค่ะ เอ่อช่วงสองอาทิตย์นี้เนาะคุณจะ ทำงานกับลูกน้องเนี่ย จะค่อนข้าง ไม่ค่อยเป็นที่ประทับใจคุณเท่าไหร่นะลูกน้องจะทำงานให้คุณเนี่ยแล้วคุณก็ไม่ค่อยปลื้มอ่ะคุณไม่ค่อยพอใจกับสิ่งที่ลูกน้องทำมานะคะเหมือนเหมือนไม่ถูกใจคุณอ่ะนะคะทำอะไรออกมาให้มันก็ยังไม่ถูกใจคุณเท่าไหร่นักนะมันก็ต้องเหมือนกับว่า ต้องทำเองต้องมีบ่นต้องมีอะไรบ้างนะคะบุตรก็เหมือนกันนะสองอาทิตย์นี้จะเป็นบุตรที่ คุณคุณไม่ค่อยถูกใจอ่ะเหมือนลูกทำอะไรมาคุณก็ไม่ค่อยถูกใจนะคะบอกให้อ่านหนังสือลูกก็ อาจจะบอกว่าอ่านแล้วแต่คุณอยากให้อ่านสักสองชั่วโมงลูกอ่านครึ่งชั่วโมงก็พออย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยไม่ถูกใจกันไงเพราะว่ามันไม่ลงตัวไม่มันไม่เท่ากันใช่ไหมความต้องการของสองคนมันไม่เหมือนกันนะคะก็คืออย่างประมาณนี้ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสร้ายแรงอะไรนะเพียงแต่ว่าอาจจะมีเรื่องที่ทำให้ ขุ่นเคืองใจเล็กๆอย่างนั้นเท่านั้นเองนะคะส่วนหัวหน้างานนะคะ หัวหน้างานเนี่ยเขาก็จะเป็นช่วงจังหวะที่ เอ่อ ไม่ค่อย ไม่ค่อยจะใส่ใจเรื่องงานสักเท่าไหร่นะคะจะออกแนว เอ่อ สังสรรค์เฮฮาอบายมุขเสเพซะมากกว่าไม่ค่อยรับผิดชอบงานเท่าไหร่นะช่วงช่วงสองอาทิตย์นี้นะหัวหน้าจะหัวหน้าจะค่อยข้างปล่อยปละละเลยเรื่องงานนะคะปล่อยคุณไปเลยทำงานเหมือนเหมือนโตคนเดียวเหมือนเป็นเด็กๆทำงานกันไปฉันจะไปเป็นฉันเป็นผู้ใหญ่แล้วฉันจะไปเที่ยวฉันจะออกไปข้างนอกสถานที่อะไรเงี้ยนะคะก็คือจะเป็นจะเป็นแนวนั้นเนาะก็ไม่ได้ไม่ได้มีปัญหานะจริงๆคุณก็ถือว่า ทำได้นะคะเพราะคุณมีความสามารถมี ศักยภาพที่จะทำได้อยู่แล้วนะคุณก็สามารถทำให้มันสำเร็จได้อยู่แล้วนะคะลูกค้าเองก็เหมือนกันสองจังสองอาทิตย์นี้เป็นจังหวะที่ไม่ค่อยดีนะคะที่คุณจะไปเพิ่มตลาดหรือไปเพิ่มยอดขายกับลูกค้าไม่ค่อย ไม่ค่อยจังหวะไม่ใช่จังหวะที่ใช่นะคะถ้าเกิดว่าอยากจะไปเพิ่มยอดขายหรือว่าเพิ่มตลาดใหม่หรือติดต่อลูกค้ายากๆเนี่ยให้เลยสองอาทิตย์นี้ไปก่อนนะคะรอให้มันพ้นสองอาทิตย์นี้แล้วเดี๋ยว อีกสองอาทิตย์ข้างหน้านะคะต้นเดือน มิถุนาเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งว่ามันจะดีขึ้นหรือเปล่านะคะถ้าเป็นยังไงเนี่ยสองอาทิตย์นี้ ชะลอชะลอไว้ก่อนนะคะก็พยายามทำตามที่ ตัวเองถนัดไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปถล่มยอดหรือไปเพิ่มยอดเอ่อให้ลูกค้ามันจะเหนื่อยเปล่ามันจะไม่สำเร็จเนาะ ส่วน เรื่องของความรักนะคะเอาคนที่มีคู่ก่อนคนที่มีคู่เนี่ยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ เอ่อคุณจะนิ่งๆเฉยๆกับคู่คุณนะจะไม่ค่อยเอ่อหวือหวาหรือว่าโรแมนติกกับคู่สักเท่าไหร่นะคะด้วยด้วยว่าสภาพแวดล้อมที่คุณเจอคุณจะเจอคนใหม่ๆเจอเจอเพื่อนใหม่เจอ เอ่ออะไรแปลกใหม่ในชีวิตในข้างนอกบ้านนะคะมันเยอะมันเยอะกว่ามันก็เลยทำให้พอกลับถึงบ้านแล้วมันก็เลยรู้สึกว่า เออเหนื่อยแล้วกับการที่ไปเจอคนข้างนอกเหนื่อยแล้วกับการที่คุยกับคนข้างนอกพอถึงบ้านก็เลยจะเงียบๆไม่ค่อย ไม่ค่อยโรแมนติกกับคู่ตัวเองเท่าไหร่นะคะคุณจะเป็นทั้งสองคนนะมันจะเป็นที่ตัวคุณก็ได้หรือจะเป็นที่คู่คุณก็ได้นะคะแต่ถามว่ามีเรื่องนอกใจอะไรไหมก็ยังไม่เห็นนะคะแต่ว่าอาจจะมีเงียบๆไปแล้วก็ อาจจะใจร้อนนะคะมีความใจร้อนในเรื่องของการคุยแต่ไม่มากนะคะใจร้อนนี่ก็ถือว่านิดหน่อยก็ระวังเรื่องคำพูดหน่อยนะคะอาจจะมี พูดไม่ถูกหูหรือพูดผิดผิดหูผิดคอผิดใจกันแล้วทำให้ต่างคนต่างเงียบกันไปก็ได้ลักษณะนั้นก็ได้นะคะ เออส่วนชาวโสดนะคะชาวโสดเนี่ยโสดไปเลยนะให้ยาวๆนะโสดยาวเลยเพราะว่าคุณแบบ นิ่งมากกับเรื่องของการมีคู่นะคะแต่ถามว่าถูกมีคนถูกใจเข้ามาไหมมีนะคะมีได้เจอคนถูกใจแต่คนถูกใจอันนี้จะเป็นลักษณะเหมือน เอ่อ บางทีแค่ถูกใจแต่ไม่ได้คุยไงคะคือเดินผ่านกันสวนกันในเซเว่นอะไรเงี้ยแล้วก็รู้เออคนนี้สวยจังคนนี้หล่อดีอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แต่ก็ไม่ได้คุยกันไม่ได้ไม่ได้ถามไม่ได้ตามต่อว่าเขาทำงานที่ไหนอยู่ที่อะไรที่ไหนเนี่ยเราก็ไม่ได้ตามลักษณะจะเป็นแบบนั้นหรือจะเจอกันในตึกออฟฟิศเงี้ยค่ะเดินสวนกันเออขึ้นลิฟต์มาด้วยกันแล้วเขาออกไปอีกฟลอร์นึงเราขึ้นไปอีกฟลอร์นึงอย่างเงี้ย เราก็จะไม่รู้ว่าเขาอยู่ออฟฟิศไหนแต่รู้แต่ว่าชั้นนี้อย่างเงี้ยบางทีเขาอาจจะไม่ได้อยู่ชั้นนี้ก็ได้เขาแค่เดินมา เอ่อส่งงานหรือมาหาเพื่อนหรืออะไรเงี้ยนะคะก็เป็นลักษณะนั้นแล้วก็อาจจะไม่ได้เจอกันอีกก็ได้เป็นเป็นลักษณะนั้นแต่เป็นคนที่ถูกใจนะคะคือเห็นแล้วอืมพึงใจ นะเป็นลักษณะนั้นนะคะ ส่วนต่อมาเรื่องของ การเงินใช่ไหมการเงินเรายังไม่ได้พูดเนาะการเงินเป็นเรื่องทรงๆนะเป็นเงินที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงนะคะแล้วก็เป็นเงินที่คุณได้มาในปริมาณที่เหมาะสมกับผลงานนะคะก็คือทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยนะคะไม่ได้ไม่ได้เป็นเงินก้อนไม่ได้เป็นเงินที่มาจากโชคลาภหรือว่าเงินค้างจ่ายหรือเงินคอมมิชชั่นเงินตกเบิกอะไรพวกนี้ไม่มีเนาะจะเป็นเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงล้วนๆนะคะไม่ต้องเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเลยนะ ถ้าพูดพูดแบบนี้บางคนไม่ถูกใจเนาะบางคนบอกว่าก็อยากจะซื้อแล้วทำไมล่ะก็ก็ซื้อได้ค่ะไม่เป็นไรถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีพื้นดวงที่ เอ่อ ลายมือคุณหรือชะตาคุณมันขีดมาแล้วว่าคุณจะเป็นคนที่ถูกหวยบ่อยเนี่ยคนที่ถูกหวยบ่อยนี่จะเป็นคนที่ ทำบุญมาเยอะนะในชาติในอดีตชาตินะคะถ้าเราเลิกเชื่อเรื่องของชาติภพที่แล้วอย่างเงี้ยนะเป็นคนที่ทำบุญเยอะทำทานเยอะเป็นคนให้คนเยอะอย่างเงี้ยนะคะคุณก็จะมีโชคในเรื่องของลาภลาภลอยพวกนี้นะคะค่อนข้างเยอะหรือมากกว่าชาวบ้านเพราะมันมันแปลกไหมล่ะคนที่ถูกหวยก็จะถูกอยู่นั่นแล้วคุณไม่สังเกตนะคุณลองสังเกตดูนะคะคนที่ถูกก็จะถูกแล้วถูกอีกแต่คนที่ไม่ถูกยังไงก็ไม่ถูกนะคะซื้อยังไงก็ไม่ถูกนะคะและบางคนถ้ามีเส้นลายมือที่เป็นเส้นถูกหวยอ่ะอันนั้นก็ exceptional เนาะคือยังไงคุณก็ต้องถูกอะค่ะเพราะว่าถึงไพ่จะขึ้นมาว่าไม่มีดวงแต่คุณซื้อคุณก็มีดวงอยู่ดีเพราะว่าพื้นฐานดวงคุณมันเป็นอย่างนั้นนะคะก็ถ้าคุณเป็นคนแบบนั้นก็ซื้อได้ไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้าคุณไม่มีอยู่แล้วไม่มีพื้นฐานดวงแบบนั้น เอ่อสองอาทิตย์นี้ก็ถือว่าเงียบๆไปเลยดีกว่ากับการเล่น <laughs> เล่นหวยหรือซื้อหวยนะคะ ส่วนสุขภาพนะคะสุขภาพเนี่ย อืมจริงๆแล้วไม่มีอะไรต้องเป็นกังวลเลยนะเรื่องแย่ๆอะไรมันก็จะจบลงไปนะคะให้ระวังเรื่องของ เอ่อ กิเลสของตัวเองนิดนึงนะถ้ามีโอกาสที่จะได้งานหรือมีใครมา offer งานใหม่เนี่ย ให้ ให้พิจารณาให้ดีนะคะแล้วก็ อย่าไปเรียกเงินแพงนะคะอย่าไปเรียกเงินสูงซะจนเขา เขาถอยอะนะคะคือบางครั้งเนี่ยความอยากของเรากับ เอ่อค่าตอบแทนหรืออะไรเงี้ยบางทีมันมันโอกาสนะมันไม่เท่ากันไงคือโอกาสมันดีๆเนาะแต่เขาอาจจะให้ค่าตอบแทนน้อยเพราะเขาถือว่าตรงนี้มันเป็นโอกาสดีแล้วคุณมีโอกาสเติบโตไปอีกถ้าคุณพิสูจได้ว่าคุณเก่งจริงคุณทำได้คุณมีโอกาสโตไปไกลกว่านี้แล้วคุณก็สามารถก้าวไปในตำแหน่งที่ใหญ่กว่านี้ได้คือมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เขาก็จะต้องพิสูจน์คุณเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเริ่มต้นเนี่ย แล้วคุณก็บอกว่า เออฉันเก่งแล้วฉันอยากได้เงินสมมติเขาตั้งไว้ที่ เจ็ดหมื่น แต่คุณบอกไม่เอา เจ็ดหมื่น ไม่ทำฉันจะทำแสนหนึ่ง อันเนี้ยมันก็มันก็จะไม่ได้เริ่มต้นไงมันก็จะกลายเป็นว่าอ้าวเขาเขาก็จะไม่พร้อมเพราะเขาก็ยังไม่รู้ว่าคุณเก่งจริงแค่ไหนถูกไหมคะอ่านจากโปรไฟล์หรืออ่านจากเรซูเม่เนี่ย มันพิสูจน์อะไรกันไม่ได้ว่าคุณจะเข้ากับวัฒนธรรมองค์กรของเขาหรือเปล่าคุณจะมี vision เดียวกันไหมวิสัยทัศน์คุณเป็นยังไง attitude คุณดีหรือเปล่านะคะคุณเข้ากับเพื่อนร่วมงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนคุณสอนงานคนเป็นไหมคุณสร้างปัญหาให้บริษัทหรือเปล่าอะไรมันเยอะแยะไปหมดนะคะเพราะนั้นเนี่ยเขาก็จะ จ้างคุณในประมาณที่เขาคิดว่าเขารับได้ถ้าเกิดว่าเขาได้คนที่ไม่ตรงตามที่เขาคาดหวังนะคะเขาก็จะสามารถสร้างจ้างคนใหม่ได้ถูกไหมแต่ถ้าคุณเป็นคนที่เก่งจริงตรงจริงมีคุณสมบัติที่เขาแบบเสียคุณไปไม่ได้เลยเชื่อเถอะยังไงเดี๋ยวเขาก็ต้องขึ้นเงินเดือนให้คุณนะคะเขาก็จะต้องรั้งคุณเอาไว้ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณจะออกหรือว่าคุณทำผลงานได้แล้วก็เห็นปุ๊บว่าเฮ้ยคนเนี้ย คือเพชรเม็ดงามที่ฉันต้องแบบเก็บเอาไว้ เขาก็ต้องขึ้นเงินเดือนให้คุณอยู่แล้วต้องมีโบนัสให้คุณต้องมีเงินแบบโน่นนี่นั่นมาให้คุณนะคะเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องนั้นนะให้ระวังเรื่องนี้เอาไว้นะคะว่าอย่า อย่าให้ความอยากหรือ เอ่อ กิเลสในตัวมันมันมาล้ำหน้ากับโอกาสที่คุณได้ได้เข้ามานะคะให้ระมัดระวังตรงนั้นส่วนเรื่องสุขภาพอื่นเนี่ยก็ระวังเรื่องช่องท้องหน่อยนะคะช่องท้องกับช่วงช่วงทรงช่วงกลางตัวเนี่ยนะคะถ้าใครเป็นโรคประจำตัวเกี่ยวกับ โรคกระเพาะโรคลำไส้โรค กรดไหลย้อนนะคะอาหารไม่ย่อยอาหารเป็นพิษ ถ่ายลำบากท้องเสียง่ายอะไรพวกนี้นะคะก็ระมัดระวังเรื่องพวกนี้มีโอกาสที่จะกำเริบได้ในช่วงสองอาทิตย์นี้นะคะ นอกนั้น นอกนั้นก็ไม่มีอะไรที่ต้องเป็นกังวลเนาะ นอกนั้นก็ดีหมดแล้วค่ะ อุบัติเหตุเล็กน้อยน้อยเล็กน้อยน้อยมากๆนะคะที่จะแบบลื่นหกล้มเท้าพลิกเท้าแพลงอะไรพวกเนี้ยก็ระวังไว้หน่อยก็ดีนะคะมีสติกับตัวตลอดเวลาก็จะช่วยเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆพวกนี้ได้เนาะโดยรวมๆแล้วก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินเนาะเพราะว่าจริงๆตั้งใจอยากให้มันแค่สักสิบสองนาทีอะค่ะประมาณนี้นี่ก็เกินมาละก็ชาวเมษนะคะถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์นะคะฝากติดตามกันไว้นะคะผู้อ่านจะทำคลิปออกมาให้ทุกๆสองอาทิตย์สำหรับทุกๆราศีเลยนะคะขอให้ชาวเมษทุกท่านนะคะมีความสุขมีความเจริญทั้งหน้าที่การงานโชคลาภชื่อเสียงเงินทองนะคะขอให้ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองทุกๆท่านนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ